ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ดูอัปเดตฟาร์มวัว ล่าสุดปัจจุบันครับ ที่มีวัวอยู่ประมาณ 15 ตัวครับ 15-16 ตัว นี่ครับ นี่ก็รั้วก็ล้อมเสร็จแล้วครับ ตอนกลางวันก็จะปล่อยมัน กลางทุ่งอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นส่วนเหมือนในตัวฟาร์มนะครับ นี่ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ งบไม่ถึงแสนครับ ได้คอกทั้งคอกเลยครับ แล้วก็เดินไฟเข้ามา ครับ นี่ รั้วล้อมเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ น้ำเราก็แบบสูบเอาจากสระเลยครับ แบบไม่ต้อง ติดตั้งน้ำประปาเลยครับ นี่ ระบบน้ำแล้วก็ระบบน้ำจากสระครับ ขุดสระเก็บน้ำด้วย นี่ครับ ในคอก ตอนเย็นเราจะให้มันกินมันนะครับ มันบด กับลำนะครับ ผสมกัน กินดีมากครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ กินเก่งมากครับ แต่ละตัว นี่ก็แม่พันธุ์ครับ ออกลูกให้ตอนนี้2ตัวแล้วครับ ลูกแฝด2ตัวแล้ว ไปดูคลิปเก่าๆได้ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับโครง ไม่ถึงแสนครับสำหรับมือใหม่อยากเริ่มทำ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็น ให้กิน วันละ2สอบครับ เช้าเย็น เราแบบไม่ต้องปล่อยก็ได้แล้วอาทิตย์หนึ่งปล่อยครั้งหนึ่งอย่างนี้ครับให้มันรีแลกซ์ ให้มันออกมาให้มันจะได้ไม่เครียดครับ นี่ครับไอตัวเล็ก LK 520 ตัวแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกข้างในครับอันนี้แค่ส่วนข้างนอกนะครับ ฟางก็อัดใส่ก้อนไว้เรียบร้อยครับเขียวข้าวเสร็จ จะพาไปดูข้างในครับ อันนี้จะไม่ตัดเลยนะครับให้ดูบรรยากาศเลย ครับ เข้ามาข้างในครับ เข้ามาข้างในแล้วก็จะ นี่ครับ อีกคอกหนึ่งอันนี้เป็นคอกแม่พันธุ์ครับ ข้างนอกก็แม่พันธุ์ เดี๋ยวก็จะ ขายพวก ตัวผู้ออกครับแล้วซื้อแม่พันธุ์มาเพิ่ม ครับนี่ก็ที่ในเก็บฟาง ที่เก็บฟาง กลางวันก็ปล่อยมันอยู่ข้างในก็ได้ครับ ถ้าวันไหนมีธุระ วันไหนก็ว่างๆก็นั่งชิลครับปล่อย ออกไปปล่อยข้างนอก แม่พันธุ์ นี่ครับลูกของมัน กินมันกันมันกับลำ ครับ คอกนี้ก็เฉพาะตัวแม่ล้วนๆเลย นี่เพิ่งได้มาใหม่ครับ3ตัวนี้ นี่ครับลูกมันลูกของแม่ ลูกของตัวนี้ ครับพามาดูฟาร์ม รีวิวฟาร์มล่าสุด สำหรับมือใหม่ อยากเลี้ยง เอาไปเป็นแนวทางได้ครับ อันนี้ก็คอกฉีดยามันครับ ครับ มีหมาน้อยด้วย2ตัว เดี๋ยวพาไปดูสระ ระบบน้ำครับระบบน้ำอยู่ในสระ แบบไม่ต้องเดินประปา มีแค่เครื่องสูบ น้ำแค่นั้น เพราะเราขุดบ่อไว้ให้หน้าฝนแล้วเราก็เก็บน้ำ ครับออกมาแล้วออกจากคอกแล้ว นี่ครับวันนี้ก็เป็นเถียงนา ไว้นอน เลี้ยงวัววันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปทำงาน ทนายเขา นี่ครับผักกระแยง ดาวเรือง ครับแถวนั้นก็จะเป็นผลไม้ครับนี่ครับ เป็นผลไม้ปลูกไว้กับต้นพยุง นี่ครับสระ เราต่อเครื่องสูบน้ำ ไว้แล้ว แค่เสียบปลั๊กน้ำก็จะออกมาครับระบบน้ำเรา ไม่ต้องเสียค่าประปาเลยครับ ครับอยู่ได้จนถึงหน้าฝนเลยครับ สระนี้แบบลึก ประมาณ500 เมตรเลยครับ เพราะว่าให้แมคโครมาขุดเขาไปทำ ถนน ครับ ครับสำหรับวันนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ อยากมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ